โอ้เข้าไห้บอกคือเม็ดเยอะแถวนี้นะ
เออ
โอ้นี่อืม
ไปพักไปแล้วก็ตั้ม
เออเอาเพลอสิต่ำ
เด้อตัวนี้เนาะ
เออนั่งน้อยสิต่ำเข้าเป็นละโอ้ยเอาลองเบิ่งเก่งแท้นี่ว่าสิเป็นอีหลีปาดตะเอาลองเบิ่งดูนางโอ้กว่าหลุงแล้วนี่ลุงต่ำมีเป็นได้นี่
ทำไมครับ
โอ้สิ้นเลยปาโอ้จักปีเลยฮู้จักบ่อายุผู้เจ้า
หาพี่
ห้าปีโอ้ห้าปีต่ำเข้าเป็นเลยฮะลุงต่ำน้ำเธอต่ำน้ำบ่เธอบ่เธอต่ำนั่นแหล้วเนาะเอาเดี๋ยวไหนเอาเอาลง <laughs> ต่ำน้ำเดียวนี่แหละ
ตามได้ไหม
โอ้เฮ้
ตามไหนหน่อย
เฮ้ต่ำต่ำสองคนได้เป็นบ่เป็นบ่เอาต่ำซะ
เป็นเลยมันเคยตามนี่นะ
โอ้นี่เขาต่ำแห้งๆมีมุ้นบ่เอาไก่ไก่ก็มาโอ้เอาต่ำเลยทำนี้ก็ต่ำเป็นบ่
โลเป็นเนาะไปได้เดี๋ยวเดือนทางกันตาม
เอามา
ไปได้
อ่ะลุงอย่าต่ำแล้ว
เอาได้จะเย็บงดครับงดชนกี่ลมชนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
โอ้ <laughs> ต่ำรถเจ้าก็เป็นบ่ต่ำนะเป็นโอ้ยจังแม่นเก่งดีละอืมเป็นเวทแล้วเนาะไปหาบน้ำแล้วบ่
ตักน้ำตักน้ำพอเท้าไม่เท้าอาบมือ
น้ำก็ไป โอ้ไปตักน้ำเพื่อพอเท่าไม่เท่าอาบได้เลยโอ้
โอ้ยมือไปกันเนาะ
ไปตักอยู่ซิเลอร์น้ำ
แน่น้ำราง
น้ำกินได้ไปเอาอยู่ซิเลอร์
น้ำกินน้ำทางพูด
ไก่บ่
ไปใกล้ก็หนักบาน
เอออยู่แถวแถวโรงเรียนพุ่นนะบ่
ฮอดนี่ทงหน้าเลย
เอออืมสิต่ำสิต่ำนะเพิ่นกับเพิ่นอายเพิ่นจะต่ำผู้เดียว <laughs> เออแล้วบ่เคยแล้วบ่ต่ำต่ำจนแล้วอีหลีนะโอ้ โมเมนต์ต่ำเพราะน้ำพอดีได้เราคือต่ำแล้วนะ เออ
เอ๊ะชาวนากะสิได้หลายจังได้ ตามตารางนี่
โอ้เจ้าเย็บเอาบอกเข้านะ เข้าเจ้าอันนี้เนาะ
อืม
ท้าปั้นบ่หรือว่าเย็บเอา
ข้าวปั้นเหรอ
เออถ้าว่าสิฟาดก็บ่ได้มัดเนาะ อืมได้หลายอยู่ หมดเท่านี้บ่ บ่ได้ใส่เข้างั้น
แม่นาก็มันทะเล
โอ้อยู่นี่หน้านะ เออ
Mới đây. Tám tám nữaเก่งเลย เอาเห็นห้องเลยล่ะ
เจ้าก็สิเอาไปต่ำบ่ซะนะ
บ่เอาไปตากเออบ่แห้ง
อ๋อ โอ้เจ้าอันตาไว้อยู่นี่ตาคือมันแห้งคักๆจึงเอาไปเอาไปตำเนาะ เออ
ตากนี่แหละแห้งนะครับ
จักจักชั่วโมงเจ้าตานะ
เท่าค
เท่าคำผู้ อืมเพื่อมัน
จนมันเหี่ยวพุ่นแหละ
เขาต่ำอันนะเฮอตาคือมันแห้งก็เลยอันนะ
จนมันต้มพุ่นแหละ
เออ
มันบ่ต้มไง
ำจักหยาจะนะมันทบกันตั้มนะ
ต้มกับมุน
ไม่ทัน กูไปทันก่อนให้มันทบก่อนจะตั้ม แม่ก็บดดดนี่มันเมื่อเทพตามเขาบ่
<laughs>
เนาะบ้านนอกเป็นอย่างนี้เลย
น้ำใสเอาไปไปเอายุกไก่บ่
น้ำบาดาล
โอ้สูบเอาเนาะมีโครงการมาสาเคอเรียบร้อย
ฉันก็ฮักอยู่เลยน้ำบาดาล
อืม <laughs> เอาไปก้อนวันนี้ ครับเจอครับเจอ โอ้สารสารพี่เลอพ่อเท่า สารพี่เลออันนี้นะโม้ยบ่
เออโมย
โอ
จากอะไรจัง
้ สารโม้ย เออนี่ เอาธงยางเสื้อเนื้อมันเนาะ
โอ้ช่องช่องลึกแบบนี้นี่ช่องใช้นี่ส่งอย่างใช้นี่
โอ้
อย่างนั้นมันชุกแล้วเลย
<laughs> ขายบ่สารไว้ขายบ่
เออค่ายผมมีประชูเดี๋ยวค่าย
เอ
ใช้เอง
อ
ห้าสิบเด้อ
หน่วยหนึ่งหาสิบพัน
พอเฮ็ดอยู่มันก็ขายเฮ็ดนี่
เออ
ข้าไปช่องมือมาแล้วได้ช่องมือแล้ว
อืม
มือนึงเราต่อก่อน อืม
มือหนึ่งเหล่าโต๊ะมือหนึ่งสาร มือหนึ่งได้จักน้อยอีพอสาร
บ่ได้นะ ได้กันเราไว้ตอกเขาได้ช่องหน่วยได้แล้วไอ้เรา
โอ้มันค่าน้ำเหล่าตอก
เราตอก
อืม โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งนางน้อยเพิ่นสูบน้ำก่อน อันน่ะเฮามาอยู่เขตชนบทแบบนี้นี่เฮาจะเห็นอันน่ะเด็กน้อยน้อยนะเฮ็ดเวห้าปีหกปีขึ้นไปล่ะสามารถเฮ็ดเวเป็นบ่ว่าจะเป็นต่ำเข้า สูบน้ำแล้วก็หาบน้ำนี่ เด็กน้อยจะเฮ็ดเวเป็นเลยได้เพราะว่าบ่แม่นการใช้แรงงานเด็กน้อยได้คนเขตบ้านนอกนี่ คนเขตบ้านนอกเฮานี่มันอาจอันน่ะ เฮาจะสอนลูกสอนหลานเฮอเป็นเวแต่น้อยเฮออันน่ะฮู้จักเวฮู้จักงานเยอะมากจะได้ซอยเหลือตัวเองได้หั้นนะคนเขตบ้านนอกเฮานะ จะสอนเวแต่น้อยเลยบ่ว่าจะเป็นต่ำเข้าหาบน้ำหาบนี้ก็ถ้าว่าเด็กน้อยเป็นเวแล้วจะได้ซอยแบ่งเบาเวงานของพ่อแม่แนวนี้แหละการดำรงชีวิตของเขตชนบทหั้นนะ แล้วละสูบน้ำน่ะบ่นาง หาบหาบน้ำได้แล้วบ่ ฮะ
Saya mau ke itu angka.
หมู่บ้านแห่งนี้นี่ บ่มีไฟฟ้าได้บ่มีไฟฟ้าใช้
เออ
แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์นี่ก็บ่มีเพราะว่าหลักเครือข่ายมันไกลเฮ็ดเอาเลอเฮาอย่าเบิ่งโทรศัพท์นี่เฮาไปโทรอยู่ซิเลอไกลบ่
เออ
กลางหน้าใช้
โอ้อยู่ทงหน้ามีอยู่เนาะสัญญาณโทรแต่ซื้อบ่ อันน่ะลิ้นโทรศัพท์ สามจี สี่จี เบิ่งหนัง YouTube เบิ่งแนวนี้ได้บ่เบิ่ง
ได้สิยืนกลางหน้า
โอ้เบิ่ง Facebook เบิ่งอันนั้นก็ได้อยู่เนาะ โอ
อยู่กลางหน้า
้
บางบอน
เป็นบางบ้อนเนาะ
หน้าก็มีแต่บอลเดียวอยู่
เออ
บางบอนก็บ่ได้
พุ่นหน้าทง
ผู้สาวผู้บ่าวกลางคืนมาก็แซวๆอยู่พุ่นแล้วเนาะ
อายะ
เออ
<laughs> เออ
คือพนักงานน้ำขุดหนึ่งละ
มะขามใหญ่หลายได้แถวนี้แหละ ใช่เขาตามมันหอม ทุกจากจากอยู่แล้วมันหัก
เป็นนั่นเลอเพิ่นจึงเอิ้นเธอเจินอันน่ะซื้อห้วยงัวมันงัวหลายบ่แนวเลย
เออแล้วเขาว่าหุบงัวในฐานหน่อย
โอ้
หุบงัวอยู่ในวังน้ำเขาว่าห้วยก็เอิ้นว่าห้วยงัวเลยนี่ห้วยลำดูลำห้วย
โอ้ปกติมันเป็นบุ้งบุ้งงัวงัวมันมักมักมักกินน้ำอยู่บ้านเฮานี้
เออเขาว่าให้หุบหุบ
เป็นฮูปเป็น
หุบแก
โอ
ฮูปเป็นฮูป้หัวแต่เก่า
เกียน หุบงัวแกเกียน
ฮูกตีนงัวเหยียบในขี้หินหันเขาเห็นอยู่ห้วยตัวก็มี อันเด
มีค้รัวได้แต่
โอ้มีหูบงัวเป็นขี้หินเลย
แบบมันเหยียบในขี้หินหันมาเป็นฮูกตีนงัวนี่นะ
โอ้มีห้อยงัวในขี้หินในห้วย
เออ
โอ้ยั่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะ
จักละได้ยินเขาเว้า
เอ
เขาเออก่อน
อ
เขาก็บ่เห็นเลย
หัน
ก็จะเป็นบ้านห้วยงัวนี่เห็นนั่นห้อยงัวเย็บในขี้หินสมัยตะกี้เนาะ
เออ
อาบเด้อ
แต่เดี๋ยวนี้อาจมันอาจจะลึบและน้ำมันหลายเนาะ
ให้น้องอาบน้ำมีน้อย
เอ้ยเขาเขาเว้าไว้ว่าแต่ปูญาหุ่นว่าไว้หวย
โอ้
คือแบบเขาว่าบ้านช่างแต้มมันแหละเห็นสร้างหันแทงแหละ
หูบงัวหูบงัวอยู่ใน
เออ
พื้นน้ำหัน
เออ
บอกเอองัวหูบมุน นั่นนั่นก็จะเออนี่วังนั้นประชายัง ข้าชาความฝนตกหำมัน
เออ
ประชามันยาเลยนี่เขาประชามันกลัวเราชื่อเอาให้เอาที่นั่นหัวงัวหัวงัวมานี่เจ้านายไปตั้งหัวงัวคำอีกจะนะ
เออ เออ
เออ กูไปกันนะหัวเล็กก็หัวเล็กหัวงัวตะกี้กันอันนี้หัวคำก็ตั้งตรงนี้จะนะ
เออ อยู่ซิเลอร์ห้วยเล็กซะ
อยู่หุ่นแล้วหัวงูมันเออ
โอ้แม่ตรงนั้นแล้ว น้ำมีแล้วลำ
เออ
เอ
น้อยนะไปเลย
อืมหัวเล็ก
อตัวเขาเจ้าเฮ็ดขัวข้ามเนี่ยเป็นห้วยงัวเนาะตัวนั้นเนาะ
บ่อเล็กเขาบอก
เออเพราะว่า
มาคอยบ่เห็น
เออ
เขาเอิ้นว่าห้วยเล็กเขาว่าเอิ้นว่าบ่เล็กเดี๋ยว
อันบ่ เดี๋ยวนี้เขาว่า
เอ
นะ
ไม่ดูเขาว่า
อ
บ่เล็กบ่
เขาบองไปให้ตันไว้ยันมันออกยันคุณเห็นเขาเว่าคนนั้นมาค่อยบ่
ว่าเจ้านาย
เออ
เห็น
โอ้ เก่งหลายเก่งหลาย
เออใช่เขาบอกลูกมักที่เขามุกเลย ชายนั่นนั่น ใช้ได้เลยบทใช้ได้เรียก
อันน่ะบ้านนี้นี่ เป็นบ้านสุดท้ายของเมืองอัศพรเป็นแดนแดนแดนระหว่างเมืองอัศพรกับเมืองพระลานไส้ กลายไปแม่นเมืองพระลานไส้เลยแม่นบ่พ่อเฒ่า
เออใช่ครับบ้านกูนั่นก็ได้ที่ชุ่มที่เป็นมันจะได้
อ๋อ
ตอนนี้ก็
วัน คนบกไปแค่นี้บน
ตอนใช้เราแล้ว
เมืองพระราชัยแล้ว
บ้านโพนบกบ้านกระเซนกับเมืองพระลานไส้บ่
โอ้นี่เสียงทางนี้นี่ไปถึงกับกินแต่
เออ
แบบบ้านเฮาในชุดพายเลยแบบว่าหากินต่อกันนะ
ใช่ เมืองอัตพรแหละ ไหน
เออ
ตั้งแต่ ชาวบ้านกันนะ
ส่วนหลายกับผู้เลิกก็อันน่ะไปให้ไปหน้าไปโหไปโซนละ อยู่ตามที่หลุมที่ล้างเฮิรนก็บ่ค่อยมีคน แต่ว่าเพิ่นมักอยู่เฮิรนนี่วันศีลวันศีลวันพระนี่ ผู้คนอยู่เฮิรนเซลเซลได้ โอ้แต่ว่าบ้านนี้เป็นบ้านห่มเย็นที่สุดได้มีต้นมะขามบางเยอะบางเยอะนี่ ไปบ่อนเลิกก็ป้อห่มเย็นขนาดเลย โอ้ นี่ก็เพิ่นผู้อันเฮ็ดแรงโง่อยู่นี่ตอนค่ำๆมาเพิ่นไล่โง่มาพูอยู่นี่อยู่เตอร์กมะขามเอออันนี้ซ่านเพิ่นเป็นนเลอร์แล้วแล้วบ่เข้าน้ำซ้ำป่า
แล้วเลยนะ
ยังหลาย
ยังไง
บะหมี่จักปั้นนี่
โอ้ท่าปั้นบ่
ปั่นเอาแหละ
เออ
ชาวบ้านเนี่ย
มีแต่เกี้ยวแล้วเนาะยังแต่ปั้นแล้วเอาขึ้นเรา
จูเอ็นชัย
เอ
กำลังกับเขาลงซื้อจักมือนี่
อ เออโอ้เหลาเพลอนี่นะขึ้นน้อยเป็นตะแพงแท้
อืม
เออนี่
เพื่อนเขาอยู่บ้านจักสันแหละ
เฮิรนเพิ่นไปย้ายอยู่บ้านจัดสรรละ
เออ
อ๋อเหลาเพิ่นท่านได้ย้ายไปเนาะเพิ่นเอาเข้าเสื้อเป็ดเป่าตี้นี่นะท่อบ่ได้แล้วโอ้นี่บักสูงสูงน้ำท่วมบ่บ้านเฮาน้ำท่วมบ่น้ำเพลงนี้บ่เวลาน้ำมาท่วมบ่โอ้บ่ท่วมเนาะ
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นน้ำท่วม
อยู่เฮอหน้าเพิ่นบ่สลายมันท่วมอยู่พุ่นบ่
ค่าค่านี่น้ำมาดานนี่
โอ้อยู่แถวน้ำบาดาลนี่ท่วมหมดเลยเนาะ
โอ้ท่วมแล้วนี่
เออบ่บ่ฮอดเทินเนาะ
หมอหอดดอก
บางปีมันท่วมแห้งฮอดซิเลย
หมอฮอดหมอฮอด ค่านั้นค่ามาดานนั่นแต่ละปีได้
เออ เออ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วมันมีฮอดเนาะ
เออลังเทือกอะฮอดปีละ
เออ
ตัวใดมันผลดี
เออปีเริ่มฝนตกแห้งปีนี้มันน้ำมีหลาย
เออมีหลาย
อยู่ซิเลอร์ก็บ่บ่เต็มฟังซ้ำน้ำเนอะเอออันน่ะเข้าน้ำซับป่าแล้วมันแล้วบ่
เออ ผู้แล้วผู้ยั่งนี่นี่นั่นเด้ยั่งยั่งก็บ่หลายดอก
เอ อเสื้อเข้าโดบ่เข้ากลางเข้างาน
แต่ว่า อืมมีแต่เขาดอแหละเดบาดนี่
เออเข้างานบ่ได้เสื้อเนาะ
บ่ได้เชื่อ
บ้านค่อยหรือพากันเสื้อเข้างานถ้าว่าเสื้อเข้าดอกมันได้เกี่ยวเข้าย่างหนำเพลือขี้คาน
เออยังแหละยังแหละปองแล้วนี่แต่เขาเฮ็ดห่างยางเอาไว้แล้ว
เออ
อยู่ในไหนาเลย
อันเอาพี่เราเฮ็ดฝาเออใบใบตองเฮากวางบ่
เออเออเออ
เฮากวางบ่อยู่พี่เอิ้นนำใบพี่เลยเออคือเดียวกับบ้านค่อยใบตองเฮากวาง
เออเออกว้างกว้างเลย เอออยู่อยู่บ้านเลย
เออ โอ้ยอยู่บ้านนาปอดนี่
เออน่ะบอดก็คือกันแล้วเรา
เออก็คือคือนี่เออ
เออ
บ้านได้ค่อยแล้วเอิ้นใบใบตองเฮากวางนี่
เออเฮากว้างคือกัน
เออ
เราถึงมามาดองมาดอง
เออ
ชลาชลามาดอง
ส สลาพี่เราว่าบะดอง
เออชลามาดอง
เออ <laughs> เอ
เอ้า
อ
ว่า
อันน่ะโง่ควายก็เลี้ยงหลายอยู่บ่อยู่พี่หลายๆบ่
การเฮีย หลายดอกมา
ครอบครัวแต่ละครอบครัวก็ได้หลายได้เนาะ
อืม
เออ
ก็บ่หลายปานใดดอกชุดๆเลือด ชิบโต เอาละ
เอาไปก่อน
เออเออเออ
<laughs>
จะคนมาจะคน
โอ้ยมาสองคน ผู้เลิกก็มีอยู่เฮิรนเนาะ ไปให้ไปหน้าหมด วันสินจึงมาดินก็เป็นตะโมน <laughs> ส่วนหลายนี่ก็อันน่ะ ต้นมะขามพิลึกอยู่เลยเด้ อันนี้แม่นวัดอันนี้แม่นวัด อันนี้วัดวัดประจำบ้านห้วยโง่ โอ้นี่ วัดวัดเพิ่นนี่อันน่ะบ่มีบ่มีอันยาตาอยู่ ยาคู่บ่มี วัดบ่หรือว่าอัน แม่นแหละวัดวัด ของแจกวัดนี่ อันนี้แม่นเล่งโง่เล่งโง่เล่งควาย โอ้โตบัดนี้ปูพักเสื้อยามแลงนี่ปูพักปูมาแต่ง โอ้ย คักได้นี่ บ้านเพิ่นนี่ก็ ยังใส่เฮิรนไม้แบบอันนั้นได้แต่เก้าป้าตะเฮิรนไฟเพิ่นน่ะสูงเรียวโลเลย โอ้ สูงเอาแท้เอาวะ โอ้ตะ เฮ็ดเฮิรนไฟสูงแท้ <laughs> ป้าตะพุ่นนะ มีต้นมะกะถินโกมะกะถินแปะอันปลายซ่านเลยโอ้ คักหลายคักหลาย เออ โอ้ ไก่หองเซลเซล โซลาร์เพิ่นใช้แฝงโซลาร์เซลล์ ซากหม้อไฟน่ะนะ แฝงโซลาร์เซลล์บ่มีไฟฟ้าล่ะอันน่ะ ซื้อแฝงโซลาร์เซลล์มา ใส่ อันนี้เฮิรนซ่านเพิ่น ซ่านเพิ่นเฮิรนอยู่พูน เฮ็ดปีเลอผ้ามากระบอกเขาน้องกินบ่ โอ้ผ้าขายบ่อีนาง เอาไว้กิน
ขาย
ขายโอ้ โอ้อีแม่ไปใส่เพื่อเอาน้อง
ไป เข้า
โอ้ไปเอาเข้าเออเจ้าละเอาน้องอยู่เพื่อน โอ้ เอาผ้ามากระบอกพร้อม แม่พาถือมือได้เฮ้ย โอ้อันนี้แม่นเหลา เหลาเสือเข้าเหลาเสือเข้าฝ่าเหลานี่เพิ่นเอาเปิ้ไหม เปิ้ไหมมาซับซับซับแล้วเฮ็ดนี่นะ อืมมุงหญ้ามุงหญ้าทางเทิงมุงหญ้า นี่เอาเปิ้ไหมเปิ้ไหมเยอะๆนะนะมาเฮ็ด โอ้เปิ้ไหมออมเลย
เร็วๆนะมันห้าร้อยแล้วเดี๋ยวมาสามพัน
โอ้นี่ เพิ่นเอาเปิ้ไหมเฮ็ดเลย โอ้ คักหลายคักหลาย เออ นั่นแม่นเฮิรนเฮิรนเพิ่น ฝาไม่เฮแล้วก็มุงหญ้า โอ้ บ่ยางมาเบิ่งก็เพิ่นเฮ็ดเคาะเพลเลงพี่เลอะนี่ โอ้คอไก่คอไก่เพิ่น เอา คลิปนี้ก็บ่มีพี่ละหลายเฮาพาล้อเบิ่งการดำรงชีวิต หรือว่าพาพาล้อเบิ่งบ้านนะ อันการดำรงชีวิตของชาวบ้านบ้านห้วยโง่นี่ก็บ่เห็นคักเพราะว่าประชาชนบ้านห้วยโง่นี่ไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนาปี แต่ละโคเฮิรนนี่ก็ไปหาอยู่หน้าเพ้อหน้ามั่นเสื้อโง่เสื้อควายพอเพ้อพอมั่นนอกจากเด็กน้อยกับผู้เฒ่าอยู่บ้านหั้นนะระยะนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ